สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานแยกขยะถูกทิ้งขยะถูกค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชามนหนิงงามประเสริฐค่ะ ในส่วนของหลักการและเหตุผลนะคะ เนื่องจากมหาลัยของเราเนี่ยมีการทำถังขยะแบบทิ้งแบบแยกประเภทไว้ค่ะ เนื่องจากช่วยลดโลกร้อน ด้วยการแยกขยะแบบรีไซเคิล แถมยังลดภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่มาเก็บขยะ และยังห่างไกลจากเชื้อโรคได้อีกด้วยค่ะ แต่ในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คือยังมีคนบางกลุ่มค่ะ ยังสับสนไม่รู้ว่าจะทิ้งถังขยะสีไหนดี ถึงแม้ว่าจะมีป้ายหรือว่าสัญลักษณ์บอกไว้ชัดเจน เช่น ขยะทั่วไปแล้วก็ขยะรีไซเคิลค่ะ ไม่รู้ว่าขวดน้ำเนี่ยควรจะทิ้งถังสีไหนดี เลยเกิดปัญหาการแยกขยะไม่ชัดเจน และถ้าเกิดว่าเราไม่แยกขยะนะคะ จะทำให้ถังขยะที่มหาลัยของเราเนี่ยได้แยกประเภทไว้จะไม่เกิดประสิทธิภาพที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าหากเราไม่ทิ้งขยะให้ถูกถัง
ดิฉันนางสาวกิติพรชัยธวัฒน์วิบูลย์ค่ะ สาเหตุนะคะก็คือเราทุกคนนะคะทิ้งขยะโดยที่ว่าเราไม่รู้ว่าขยะค่ะ แยกยังไงค่ะ อาจจะสับสนหรือว่าแยกขยะผิดประเภทค่ะ และผลกระทบนะคะก็คือทิ้งขยะผิดประเภทค่ะทำให้ขยะทุกๆชนิดนะคะ ปนกันแล้วก็ปะปนกันค่ะ สี่นะคะ วัตถุประสงค์โครงการค่ะหนึ่งก็เพื่อออกแบบการแก้ไขปัญหาค่ะ ให้เราอะค่ะ เออเข้าใจการแยกถังขยะนะคะ แล้วก็ทำให้ถังขยะของมหาวิทยาลัยอะค่ะ เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะสองนะคะ ก็ออกแบบการวาดรูปนะคะ หรือว่าติดสติกเกอร์ค่ะ ให้ออกแบบนะคะทำให้เราเข้าใจถังขยะของมหาวิทยาลัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
การทำความเข้าใจหรือ empathize นะครับ การทิ้งขยะผิดที่หรือการทิ้งขยะผิดประเภท ปัญหาพวกนี้เกิดมาจากความไม่ชัดเจนของขยะในมหาวิทยาลัย เช่นการแบ่งสีที่หลายคนอาจจะจำผิด หรือแม้กระทั่งแต่การติดป้ายต่างๆที่ทำให้หลายคนนั้นเข้าใจผิดในการแยกขยะ ซึ่งปัญหานี้จะทำให้คนเก็บขยะนั้นต้องมาแยกขยะซ้ำอีกที เราจึงต้องการความชัดเจนของถังขยะมากกว่านี้ครับ
การนิยามนะคะ บางคนรู้ว่าถังขยะอันไหนคือถังขยะที่จะต้องทิ้งอะไร โดยแยกเป็นขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย แต่ปัญหาคือบางคนไม่รู้ว่าขยะชิ้นไหนทิ้งถังไหน
จึงทำให้ขยะบางชนิดไม่อยู่ตรงตามจุดวัตถุประสงค์ของขยะนั้นๆ ค่ะ อย่างเช่น การทิ้งแก้วน้ำที่มีน้ำเหลืออยู่ ว่าควรทิ้งขยะเปียก ขยะทั่วไป หรือขยะรีไซเคิล วิธีการแก้ก็คือการทำให้ถังขยะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
หัวข้อการสร้างสรรค์หรือ ideate นะคะ กลุ่มของเรานะคะก็ได้เสนอวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ ทั้งหมด สี่ ข้อมีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง นะคะ เราจะซื้อถังขยะใหม่แล้วก็ออกแบบให้เข้าใจง่ายมากขึ้นค่ะ ส่วนข้อที่ สอง นะคะ เราจะออกแบบสติกเกอร์ต่างๆ เป็นรูปขยะต่างๆ แล้วนำไปติดที่ถังขยะเพื่อให้ทุกคนรู้วิธีว่าถังเนี้ยทิ้งขยะอะไร แล้วก็ให้ทุกคนเขาได้เข้าใจได้มากขึ้นค่ะ ส่วนข้อที่ สาม นะคะ เราจะทำโปสเตอร์นะคะ ไปติดตามบอร์ดประชาสัมพันธ์ต่างๆ เพื่อให้ทุกคนได้ไปอ่านแล้วก็ได้เข้าใจวิธีการแยกขยะค่ะ ส่วนข้อที่ สี่ นะคะ เราจะประชาสัมพันธ์ลงโซเชียลเพื่อให้ทุกคนได้ไปอ่านวิธีการแยกขยะ แล้วก็วิธีการนำขยะไปรีไซเคิลค่ะ แล้วก็โซเชียลนะคะเป็นสื่อที่เข้าถึงได้ง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ จากผลสำรวจนะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆเลือกข้อ สอง ค่ะ เพราะว่าเป็นวิธีที่เข้าใจง่ายและสามารถมองเห็นได้เลยเมื่อทิ้งขยะค่ะ และสามารถออกแบบดีไซน์สติกเกอร์ให้น่ารักและเข้าใจง่าย ก็จะทำให้คนในมหาวิทยาลัยเราชอบค่ะ และสามารถปลูกจิตสำนึกให้คนในมหาลัยเรานะคะ มีจิตสำนึกมากขึ้นในการแยกขยะผ่านตัวสติกเกอร์ค่ะ
ไปนะครับเป็น prototype นะครับหรือว่าการจำลอง ซึ่งเราจะนำรูปขยะของแต่ละประเภทนะครับ มาทำเป็นสติกเกอร์ใสแบบ พี วี ซี ซึ่งเราจะติดกับตัวถังขยะนะครับเออก็จะเป็นดังรูปนี้เลยนะครับ ซึ่งขยะแต่ละประเภทนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ถังขยะสีฟ้านะครับ ก็คือถังขยะทั่วไป สองครับสีเขียวครับก็คือขยะเปียก ส่วนสามนะครับก็คือถังขยะอันตรายนั่นเองครับขอบคุณครับ หนึ่งนะครับออกแบบรูปขยะที่จะมาทำสติกเกอร์ผ่านโปรแกรม Canva นะครับ จากที่เห็นนะครับ พวกเราก็ได้ทำการนั่งรวมตัวกันครับ เพื่อออกแบบสติกเกอร์ แล้วก็ประชุมกันครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงสติกเกอร์สวยสวยสวยเอาแบบนี้นะแบบนี้โอเคโอเค
พอออกแบบรูปขยะเป็นที่เรียบร้อย ทำการปริ้นรูปที่ออกแบบออกมา โดยใช้กระดาษโฟโต้ขนาด เอ สี่ ในกระดาษหนึ่งแผ่นจะได้สติกเกอร์ ทั้งหมด สอง ชิ้น
หลังจากการปริ้นออกมา จะนำกระดาษมาตัดเป็นสติกเกอร์ตามที่ต้องการและนำไปประกอบกับสติกเกอร์ พี วี ซี จนกลายเป็นสติกเกอร์รูปขยะ
นำสติกเกอร์รูปขยะมาติดที่ถังขยะในจุดที่เราเลือกไว้ คือ ตัวถังขยะหรือฝาถังขยะ ในการทดสอบครั้งนี้เราเลือกขยะมาสองประเภท คือ ขยะทั่วไปและขยะรีไซเคิล สาเหตุที่เลือกขยะมาสองประเภทมีดังนี้ สาเหตุแรกที่เลือกมาสองอย่างจากทั้งหมดสี่ประเภท เพราะขยะสองประเภทนี้คือ ขยะที่คนมักสับสนในเวลาทิ้ง และประหยัดต้นทุนในการทดลอง สาเหตุที่สองเพราะหากไม่ดีหรือควรปรับปรุง เราสามารถนำออกไปแก้ไขได้ง่าย เพราะทดลองเพียงน้อยชิ้น และลดการสร้างขยะโดยไม่จำเป็นในขนาดการทดลอง
หลังจากติดสติกเกอร์ที่ถังขยะ รอบุคลากรในมหาวิทยาลัยมาใช้งาน และรบกวนให้สแกน คิว อาร์ Code ที่ตัวสติกเกอร์เพื่อรับ feedback ถังขยะของเราอยู่บริเวณห้องน้ำชาย ณ ตึกไข่ดาว ชั้นหนึ่ง
พวกเราจะรอรับ feedback จากผู้ใช้งานเป็นเวลา สาม วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ และนี่คือ feedback จากผู้ใช้งาน ตามกราฟวงกลมนี้นะครับ ภายในกราฟจะเห็นว่าถังขยะทั่วไปและถังขยะรีไซเคิลผลเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ ก็คือดีมาก คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ครับ เป็นคะแนนที่มาจากแบบฟอร์มเป็นเวลา สาม วันนะครับ จากกราฟนะครับจะเห็นได้ว่าทั้งขยะทั่วไปและขยะรีไซเคิลนั้นมีผลไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือดีมากนะครับ แต่นี่คือผลแค่ จากผู้คนแค่ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ แต่ที่ตึกไข่ดาวนั้น น่าจะมีคนที่ใช้ถังขยะเป็นจำนวนมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาที่พบเจอนะครับ คือผู้ใช้งานมองไม่เห็นสติกเกอร์เพราะตัวเล็กเกินไปและไม่ได้อยู่ในระดับสายตานะครับ ยืนยันได้จากคอมเมนต์ของท่านนี้เลยครับ นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาปรับปรุงและแก้ไขต่อไปนะครับ
ระยะเวลาที่จะดำเนินโครงการเป็นเวลา หนึ่ง เดือนกับ สาม วัน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ปัญหาอุปสรรคและวิธีการแก้ไขปัญหาในการทำโครงการ ปัญหาของโครงการ คือปัญหาแรกในขณะออกแบบสติกเกอร์ขยะหรือขั้นตอนการทดสอบของเรานั้น ในหนึ่งรูปหรือสติกเกอร์ที่เราติดต่อหนึ่งถัง เราเลือกมาทั้งหมด ห้า รูปจะได้ไม่รกหรือลำบากในตอนใช้งาน แต่พอเวลาเราพวกเราเลือกออกมา ห้า รูป เกิดปัญหาในการเลือกเพราะขยะแต่ละประเภทมีมากจนเกินไปทำให้พวกเราเลือกลำบาก ปัญหาที่สอง หลังจากที่เราได้รับ feedback เป็นเวลา สาม วัน เราได้ความคิดเห็นจากผู้ใช้งานคือสติกเกอร์อยู่ต่ำกว่าระดับสายตา ทำให้บางครั้งเราต้องก้มเพื่อมองหรือนั่งย่อลงเพื่อมอง อาจทำให้เสียเวลาในการทิ้งหรือมองไม่เห็นสติกเกอร์ของเรา วิธีในการแก้ไขคือการแก้ไขในปัญหาแรก พวกเรา เลือกขยะที่คนในมหาวิทยาลัยทิ้งกันส่วนใหญ่ เช่น ขวดน้ำ หน้ากากอนามัย ซองขนม ภาชนะใส่ของต่างๆ กระดาษทิชชู่ และอื่นๆ และ ห้า รูป พวกเราให้ความเห็นว่ามันน้อยไป จึงออกแบบให้มีมากกว่า ห้า รูปในแต่ละถัง การแก้ไขปัญหาที่สอง เรื่องสติกเกอร์อยู่ต่ำกว่าระดับสายตา พวกเราเลือกที่จะกลับไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับไอเดียที่จะทำให้สติกเกอร์ อยู่ในระดับสายตามากขึ้น อาจจะต้องใช้งบในการทดลองมากขึ้นในการทำครั้งถัดไป พวกเราจะนำ feedback ที่ได้รับไปปรับปรุงในการทำโครงการในครั้งถัดๆไป หรือโครงการอื่นๆ หากมีโอกาสได้ทำโครงการเพิ่มหรือต่อยอดหรือปรับปรุงโครงการนี้ เราจะกลับไปศึกษาเพิ่มเติมให้มากกว่านี้ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง พวกเรากลุ่มกลุ้มใจครับ ขอบคุณครับ